วายไม่มีเพื่อนเล่นหรอวายวายไม่มีเพื่อนเล่นหรอ
เย้ โด
Rose ที เอ็ม presents It Lure Part วัน
เหยื่อไม่ใช่ part ที่หนึ่งนะครับ
อืมคือต้องมี part สองแต่ว่าไอคลิปที่แล้วคือไอขนนอะยังไม่มี
กูอัดวิดีโอไม่ได้
chapter สองนะครับอ่าก็ปล่อยให้คนดูคาใจไปนะครับ
อืม นะครับก็คือกูก็อยากรู้เหมือนกันครับแต่ว่ามันไม่มีไงเว
ครับผม เออ
เวลาคนดูคอยรู้ว่า ใครดูตอนกินข้าวเนี่ยต้อง อย่ากินเสียงดังนะครับ
อ่าเดี๋ยวมันจะจอกแจ๊กจอกแจ๊กเดี๋ยวจะเสียงดังเออเดี๋ยว
เดี๋ยวพวกกูรำคาญ
วันนี้จะรำคาญเอานะครับ
อืม
นี่นะพาลองครับ
ทำไมมีอะไรอ่ะ คือเสียงไม่โหลดไงเออ
เกลียดผีไปตัวเลย
เสียงไม่โหลดไง นะครับ
ลุกลาวแอนไฟเวเนี่ยปั่นจักรยานกลับบ้าน
เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรไหมนะครับอ่ากดชิปค้างในการวิ่งนะครับไอ้พงไปไหนอะ
ข้างหลังข้างหลัง
มีบันได
มันมีอะไรบอกข้างบนด้วยเนี่ยข้างหลัง
มีบันไดนะครับ
อ่าไอ้ควายหลอกขายกูตรงนี้นะครับ
ไอ้ปลาไปไหนเนี่ย
อยู่นี่ไอ้การไม่เห็นเหรอไปไหน เดี๋ยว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 ที่หยดนะไอ้สัตว์
เออ คือแบบเป็นอะไรต้องต้องแยกทางกันเป็นอะไร
เออ คือแบบนี่มานี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่
ในเรื่องคือแบบต้องแยกทางกันเป็นอะไรคือแบบเผลอแป๊บเดียวต้องแยกทางกันแล้วนะครับ
อ้าว เดี๋ยว spoil spoil เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ spoil เลยไงสำหรับใครที่ยังไม่ดูไปดูที่รัฐเมเจอร์รัชโยธินนะผมนะฮะอ่าก็ค่าตั๋วทั้งหมดสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
Okay.
แล้วแต่ที่นั่งนะครับ
ใช่กู กูกูจ่ายหมดเลยครับ
เออ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มีอะไรอ่ะ
อันนี้มีโน้ต
มีโน้ตนะครับซึ่งกูอ่านไม่ได้นะครับ
อ่านไม่ได้นะครับ
อ่านไม่ได้นะครับอ่าแล้วเอามาทำไมนะครับ
ว่าตรงไปน่าจะเป็นทางแล้วก็
คืออะไร close นะครับปิดนะครับ เข้าไปไม่ได้นะครับแต่ว่าแล้วไงกูจะเข้าไปนะไอ้กอนไปไหนอีกอะ
แองเจอร์ครับ
ไอ้กอนไปไหนอีกอะ
เอออ้าว แล้วไปไปมาจากไหนอ่ะ
คือ
สวัสดี
กูวิ่งหลงเลยตอนเนี้ย
มีใครอยู่ที่นี่ไหม
น่ะคือมึงที่หยดอีกแก
เออมึงแยกทำไมวะ
น่ะ ลำบากตามหามันอีกเนี่ยเร็ว
เออ มึงชอบไปไม่ไม่รอเพื่อนเนี่ยเห็นปะมึงเห็นหรือยังมันส่งผลหรือยังมึงอยากแบบที่หยด
ๆเออ เออ
ที่หยด
เออแล้วถ้าสมมติมึงหยดมึงหยดมาอย่างเงี้ยคนอื่นก็หยดด้วยเลย
เออ แล้วถ้ามึงขี้เยสอย่างเงี้ยไม่ไม่ที่หยดอ่ะ
ถ้าโจมาเห็นโน้ตนี่แล้วก็ ฉันทิ้งกุญแจ
มึงทำไงฮะ
ไว้ที่ห้องออฟฟิศนะ
เออ
ก็คือเหมือนไฟฉายเอาไว้แบบส่งสัญญาณว่าแบบเออกูอยู่นี่อะไรเงี้ย
กดเปิด
ส่วนแล้วท่านก็แบบเอาไว้เอาไว้แบบ
ออฟฟิศอยู่ตรงไหน
กูอยู่นี่
เอาไว้ให้แบบให้ตัวเองเห็นรอบๆอ่ะ อ่าข้างในนี้เปิดได้นะครับมีอะไรข้างในนะครับก็มีออฟฟิศสามกุญแจออฟฟิศสามนะครับอ่า
ออฟฟิศสาม
มีอะไรข้างในไหมนะครับอ่ามีกุญแจอีกนะครับ
เอาเอาเอาใครโดนผีหลอก
Elevator has key นะครับผมนะก็เป็นกุญแจเปิดลิฟต์นะครับ
เปิดเปิดลิฟต์อะไรกุญแจเปิดลิฟต์ดิ
อืม อ่า
ทำไมไฟกูไม่อันนี้วะไฟกูมันไม่สว่างเนี่ย
อันนี้ปะวะ อันนี้ปะ เนี่ย
อ่าครับแล้วก็ปีนขึ้นไปเหรอเอา
คือไงอะ เอา เอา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 
เอาเอาเอา ไปก่อนเลยครับ
ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผมนะฮะ
ว้าว
อ่าวันนี้วันนี้อยู่กับใครบ้างครับวันนี้อยู่คุยกับอยู่คุย
ไขควงมาอยู่ที่นี่งั้นเหรอ
เดี๋ยวก่อน อ่ะ
เออ
อุ้ย
ผีมาหัวเราะด้วย
อะไร ขำอะไรกูเล่นมุกแล้วมึงขำอะไรผีฮัลโหลกูแค่พูดผิดอ่ะมึงขำกูแล้วเหรอ
เราเนี่ย เออ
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 เออขำเกิดอีกอะ
กูกำลังเล่นมุกเลยอ่ะแล้วแม่งขำพอดีอ่ะเออ
เออ กำลังไปเล่นมุกเลยแล้วขำกูไงเออเดี๋ยวนี้ผีขำเป็นละเออไอ้เหี้ยอยู่เป็นไงนะครับ
คือไม่ต้องใส่เท้าแล้วเออ
อุ้ย
เอ้า
อะไรอ่ะมึงโดนอะไรอ่ะ
ผี
อุ้ยผีผีผีเป็นมาโอ้โหเป็นไต่มาเป็นโคตรโง่ไอ้สัตว์
ผี
ฮะ ตอนนี้เลยเหรอเหี้ยอะไรอ่ะ
เออตอนนี้เลยไอ้สัตว์ วิ่งดิวิ่งดิ
ทางตัน
วิ่งโอ้
ทางตัน
โอ้โอ้โห
ว้า
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมองล่าคนเดียวไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมองล่าคนเดียวเฉยเลย
เอ้ยเหี้ย
เดี๋ยวกูไปให้อ่ะตายก็เรื่องของกูนะครับ อ้าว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 
ทำไม ผีจำตะแกกากมากไอ้เหี้ย
เนี่ยเจอรูเฉยเลย
ผีอยู่ทางด้านซ้ายวิ่งหนีไปวิ่งหนีวิ่งหนีโอ้โหทางตันอีกแล้วไอ้เหี้ย
อุ้ยแม่งเอออ่า
อืมไปกันหมดเลยนะครับผมเก็บสามสยองขวัญ
ไอ้เก็บสามสยองขวัญ
ไอ้เหี้ย
เก็บสามหามส่งโรงพยาบาลนะครับ อุ้ย
ใช้บางอย่างเนาะ
ใช่ปะ ใช่ปะ
มึงเจออะไรมึงเจออะไรมึงเจออะไร
มันเป็นรูท่อแบบไปต่ออ่ะแต่กูน่าจะหลงกับพวกมึงละพวกมึงน่าจะไม่เห็นกูนะครับ
มึงไปแล้วผมมึงตัวเอกนั่นนี่
อ้าว แล้วคือกูต้องอ๋อกูต้องไปหาพวกมึงก่อนสินะ จะได้ไปด้วยกันนะครับ เนี่ยนี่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 โพงโพงโพงหลังหลังหลัง นี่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 
เนี่ยก็คือตามกูมากันหมดเลยโอเคดีอยู่
ก็จะเข้ามาเจอกับชั้นสี่นะครับ
ประกาศ เวสเทิร์นเมาน์เทนอไซลัมถูกปิดเนื่องจากเหตุผลส่วน
ตรงนี้นะครับก็
อืม
ตัว
ให้ให้กูทำอะไรไม่รู้นะครับ
ที่ทราบนั้นยังไม่แน่ชัด
ล็อกนะครับ
<laughs> จบ
อาจจะเป็นบันไดวนหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่
ดูเหมือนว่าบันไดตรงนี้ถูกปิดกั้นนะ
It look like the stair
เหมือน ว่าเราต้องหาทางอื่นเพื่อ
are blocked off
นี่คืออะไร
ขึ้นไปนะ
ใครเอาไข่ควงมาปะ
กูกูกู
กูกู
อะไรอ่ะ
เอามาทำไมอ่ะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไขควงก็ที่กูเปิดท่อมาชั้นสี่นี่ไง เมื่อกุญแจอะไรมาไอ้ไอ้กอน
เราต้องไปไหนต่อ
ประกาศ เวสเทิร์นเมาน์เทน อะซิลัม ถูกปิดเนื่องจากเหตุผลส่วนตัว
ไขควง
ที่ทราบนั้นยังไม่แน่ชัด
มึงเอาไขควงมาไขประตู นะครับ
หากุญแจเหรอ
อะไรโนไทนะครับแต่กูอ่านก่อนนะครับ อัลบั้ม Shut down ดู private นะครับ
อืมไอ้กันทองร้องเหรอเพื่อน
Object นะครับ explore the vent and find way out นะครับก็คือหาทางออกนั่นแหละนะครับ คูเวนะครับ
กูไม่ได้ช่วยอะไรพวกกูเลยนะครับ
ได้กุญแจปสี่
ก็คือพวกกูจะรู้ไหมคือ
ไปกับ
ไหนอะ
อยู่ๆมันเปิดเอง
รูมไหนอะประตูนี่ไงฟอสอง มันมีอะไรอะ
อย่าเข้าไปกูปิดประตูข้อสองอะข้อสองเหมือนมันมีอะไรไม่รู้อะไอ้ไปวิ่งหนีมา
แล้วกูสนไหม
แล้วไหนฟอสี่
ชั้นบนสุดไง
ฟอสี่ก็คือทางนี้
ข้างบน
ชั้นบนสุดไง
นี่มัน
อ้าวเราก็ต้องไปฟอก็ต้องไปฟอสองกันดิ
กุญแจชั้นสี่นี่ ฉันควรจะขึ้นบันไดไปนะ
อ๋อฟอสี่มันตู้เปิดได้ป่ะ
เฮ้ยเสียงเคาะประตู
หรอครับมีใครอยู่ไหมครับ
โหลได้ยินกูไหม
ประตูเปิดออกแล้วนี่
เออ
ไม่ยินนะ
ได้ยิน
เออ
ว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมมีเสียง
ที่นี่มันน่ากลัวมาก
ว้าว
ตึ๊ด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 
เลยนะ
ที่นี่มันน่ากลัวมาก
ว้าว
ว้าว
แล้วที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย
ที่นี่มันที่ไหนกัน แล้วเราอยู่ที่ไหนกัน
แล้วฉันต้องไปไหนต่อ ฮัลโหล
ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม
มีใครอยู่ที่นี่ไหม
เฮ้ยโจ
แล้วกูอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อุ้ยตรงนี้มีตรงนี้มีมีอะไรให้เราทำด้วยนะครับตรงโต๊ะ
เออมา ทำไมมีไฟสีแดง
ที่อะไรวะเอ้ยกูอยู่ไหนเนี่ยเอ้ยกูอยู่ไหนเนี่ย
อ้าว
เฮ้ยอุ้ยอ้าวไอ้เหี้ยผีไล่ไอ้สัตว์
ไปกูแอบในห้องน้ำเลย
ไม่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 อย่าทิ้งกูสิอย่าทิ้งกูสิ
แม่หวายกันคนละห้องเลยคนละห้องเลย
โห ทำไมที่นี่มันเหม็นขนาดนี้เนี่ยนี่มันห้องน้ำนะแต่เอาจริงดิ
คนละห้องเลย
คือกูก็นึกว่าไปวิ่งตามมากูก็ กูก็ยืนรอไอ้สัตว์สรุปผีจะหน้ากู
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะใส่คำแปลไว้นะครับตอนตัดคลิปนะครับอ่าเผื่อมี
อ่า
โหทำไมที่นี่มันเหม็นขนาดนี้เนี่ยนี่มันห้องน้ำนะ
อะไรให้คุณอ่านนะครับ ให้คุณฟัง
แต่เอาจริงดิ
เข้าไปห้องโถงลับคืออะไรวะห้องโถงลับ ห้องโถงลับ
ก่อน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  behind you อะไร behind you เฉยอะไรมึง ต้องอ่านโน้ตให้
เฮ้ย
มันต้องหาโน้ตแล้วก็อ่านให้ครบสิบเอ็ดอันอะ
เมื่อกี้ห้องไหนประตูขยับวะ
ไม่รู้อะตรงนี้มีที่แอบด้วย
โอ้ไอ้ปายเปิดเลยครับไอ้ปายครับ lady first ครับ lady first lady first ว้าว
<laughs>
กูขอโทษไปมึงอยู่นั่นแหละ
ไอ้สัตว์แล้วมันจะปิดประตูหาแม่
อยู่แล้วแหละ
มึงไงไอ้ควาย
Lady First นะครับ Lady First นะครับ
มันกำลังล่อลวงเรา
เออไม่มีเหี้ยอะไรเลย
มันกำลังหลอกเรา
is blue
มันกำลังล้อ เรา
is blue is
มันกำลัง
แค่
blue is blue
หยอกล้อเรา
มึงอ่านโน้ตเลย ฉันจำได้ว่าเมื่อพวกเขาขังฉันไว้ในห้องน้ำไม่ใช่ห้องนี้ อ๋อนี่คือโน้ตที่อีผีเขียนไว้หรือเปล่านี่ครับ เป็นแม่มึงอย่างล่ะ
<laughs>
นี่โจ ฉันลืมคีย์การ์ดสำรองเอาไว้ในห้องนะ
โอ้ยเฮ้ย
มันอยู่ในทางเดินลับ
โอ้ยได้นะ
แต่นายต้องไปเปิดเครื่องปั่นไฟก่อน แล้วเข้าไปหยิบได้เลย
อ่าไอ้เดียวแอบผี ไม่บอกให้กูย้อนกลับ
เฮ้ยอะไร ใครเข้ามา มึงใครอ่ะ อยู่นะ
อะไรครับ เฮ้ยมันคือที่อะไรอ่ะแล้วทำไมเป็นเงี้ยมันบ้าเหรอ
คือเวลา
เตะไปดิคุยอะไรสัตว์เนี่ย
ไม่
คือเวลาแบบใครทำอะไรอ่ะ
<laughs>
ทุกคนจะได้ยินหมดเลย อย่างอย่างอันเนี้ยใครเปิดประตู
ใช่ กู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  เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีของมันมีของที่มันสามารถเลื่อนได้นะคุณดูดีๆนะมันอาจจะเลื่อนแล้วเจออะไรก็ได้นะ
หรอ
ใช่ใช่
อันนี้มีอะไรด้วย อะไรอ่ะ เราไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
ว้าว
ว้าว
อ่านรถฉัน
แอบต่อเลยว้าวอย่างเงี้ย
โอ้พระเจ้าทำไมเพื่ออาจจะงี้สายเกินไปไม่เป็นไรเราจะมาที่นี่
กูเป็นไมเคิลแจ็คสันนะตะเกียว้าวตะกะแตงตะกะแตงแตงตะกะแตงแตงตะกะแตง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 ตะกะแตงตะกะแตงแตง
คือที่อะไรวะ หาห้องของลับหาห้องของลับ คุณจะไม่รอด
นี่ไม่ได้โม้เลยนะเนี่ย
อืมคุยอะไรอะเสือก
ห้องครัวนี่มันสวยดีนะ
กูเจอเจอกูเจอกุญแจ generator
อะไร
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
ห้องนี้มีผี
เฮ้ยเหี้ยพ่อมาใครอ่ะ
<laughs> ตกใจกู
<laughs>
กูก็ตกใจแม่งไอ้เหี้ยตัวม่วงมาเลย
ไอ้อย่างลั่นไอ้เหี้ย
แล้วแล้วแม่งบอกห้องนี้มี
ว้าวไอ้เหี้ย
กูกูกูตัดปิดไมค์ไอ้เหี้ยดีกูไม่กรีดอัดไมค์
ไป
ไม่
ไอ้สัส
เลย
งเหี้ย
ห้องนี้ก็คงจะเป็นห้องที่เขาใช้บริการกันสินะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไอ้เหี้ยดีเมื่อกี้กูไม่กรีดอัดไมค์
อันนี้อันนี้กูเจอกุญแจของ generator
ไปเปิดไปเปิดไปเปิดเดินย้อนไป
ย้อนไปไหนวะ
มึงจะไปทางไหนอะ
ก็เมื่อกี้เราเราเพิ่งผ่านมาไม่ใช่เหรอ generator ตอนนี้อันนี้กัน โอ้ชิบหายแล้ว
ยังไม่เจอผีเลยเนี่ย
นี่ไง generator room มีป้ายบอกอยู่เนี่ย
ผีแยกไอ้เหี้ย โอเคเอาไปดิไปไปไป
มี classroom หนึ่งเหมือนไอ้เหี้ยเหมือนโรงเรียนเลยมี
อันนี้ครับ
classroom อย่างงี้ เนี่ย generator room
อ่าสวย
ปุ่มนี้จะเปิดไฟ
โดน
ให้เราทำอะไรอ่ะ
เพื่อปลดล็อกประตู
ดอกโตน
และจะมีคีย์การ์ดสำหรับเข้าถึง
ดอกโตน
ให้เราให้เราทำอะไร
บันไดทางทิศเหนือ
ให้กูทำอะไรนะครับ
ไม่รู้อะอ๋อโอเคโอเค get แล้ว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 
สวยงาม
ไอไอพงมึงจำห้องที่มันบอกว่าต้องต้องการพลังงานปะจำได้ปะ
ห้อง generator มันเปิดแล้ว
เออเออตามมาตามมาตามมา
เออห้องห้องนั้นแหละห้องนั้นแหละ
กูแอบขอขอไปหนึ่งเดี๋ยวกูกูไปเข้าน้ำไปหนึ่งเดี๋ยวกูมา
นี่ปะ
Two thousand years later.
เรากำลังเดินตามผีนะเว้ย
อะไรอ่ะ
มันมาเพื่อจะบอกเราเว้ยมันไม่ได้ทำร้ายเราเว้ย
บอกอะไรกูอะ
นี่นี่ทางนี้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 นี่นี่ทางนี้
บอกอะไรกูอะกูเกิดใหม่ไปกี่รอบไม่รู้อะ
ห้องนี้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 
วันนี้เปิดแล้ว อืม
เฮ้ย อย่าหันกลับมา
อะไร
อืม
ขำอะไรตลกเหรอฮัลโหล
หมู <laughs> โอ
อย่าหันกลับมาโอ้
้จีด ปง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  ปงมามาตรงนี้มานี่มานี่
อะไรวะ
กูมีคนหนึ่งที่อยากให้มึงรู้จัก
ไอ้ปลายไปไหนละ
แม่เนี่ย
หายไปแล้วเว้ยมันหายไปแล้วเว้ยเมื่อกี้มันยืนอยู่ตรงนี้
อาจจะเป็น
ยืนแบบยืนอย่างเงี้ย
อืม อ่าไอสัตว์
อ่า
เฮ้ยคีย์การ์ดคีย์การ์ดคีย์การ์ด
เรื่อง
คีย์การ์ดคีย์การ์ดคีย์การ์ด
กัด มึงมึงมึงตาถั่วเมื่อกี้เนี้ยผีห้อยหัวลงมา
กูไม่เห็น
อุ้ย
กูกูรู้แค่ว่า
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
กูรู้แค่ว่ากูรู้แค่ว่ากูเจอคีย์การ์ด
เดี๋ยว พวกมึงมานี่พวกมึงมานี่กูมีอะไรอยากกูมีคนที่อยากให้พวกมึงรู้จักเว้ย
นะ
มานี่มานี่มานี่มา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  มีคนอยากให้พวกมึงรู้จัก มึงเดินเข้าไปสุดเลยมึงเดินเข้าไปสุดเลย มึงลองเปิดประตู เปิดได้ปะแล้วมึงหันหลังมา
ตลกเหรอ มึงตลกเหรอ
อ่ะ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  อ่ะ
กู
ไอ้เหี้ย
กูสะดุ้งเหรอไอ้สัตว์
แล้วเมื่อกี้ แล้วเมื่อกี้เนี่ยกูเห็น กูเห็นประตูสั่นไอ้กูก็นึกว่าแบบจะหลอกให้กูไปเจอ jump scare
กูสะดุ้งเหรอไอ้เหี้ยกูเนี่ยกูเปิดประตูไม่ได้แล้วกูก็หันมาแล้วกูว่า อุ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย make sense ใช่ไหม ไปไปไปเราได้คีย์การ์ดแล้วออกไปได้แล้วเนี่ย
อุ้ยห้องนี้เปิดได้นะครับ
ตอนแรกเรานี่ตอนแรกกูคีย์การ์ดห้องนี้
ไอ้ปายไปไหนนะเอา
ไปหาย
เอาช่วยกูด้วยดิเอาไป
ไอ้ปลายไปไหน รอกูได้วง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว exit เหรอ
ปิดประตูได้ไหมปิดไม่ได้ มันกำลังเดินมากูรู้แค่นั้น
เอ็กซี่อยู่โน่นเอ็กซี่อยู่โน่น
กูรู้แค่ว่ามันกำลังเดินมา เอากูออกไป
ใช่เหรอวะ
สวย ไปไปดิไอ้ที่ใครปิดประตูอะ
ทางเดียวที่เราจะหนีไปได้ คือทางนี้สินะ
ปิดทำเหี้ยอะไร
เอ้า
มึงอย่าแย่งกันเปิดดิเฮีย
ไอ้ปลายไปไหนอะ
เออ ไปไปไหนอ่ะ
ไม่เอาเกมแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรใครตกลงไปอ่ะ
อ๋อ
เอ้าฮะเดี๋ยวหึ
ฮะ ฮะ
ผี
ฮะ เดี๋ยวใจเย็นก่อนยังไง มันเอาแค่ก่อนไปนะแต่แมวกูแต่ว่าเราน่าจะปลอดภัยนะ
เพราะว่าไอ้ก่อนเนี่ยมันบาปนะ
เออ
พวกมึงลงมาเลยใช่ปะ
ลงแล้ว
กลับมาแล้ว
มีทางให้เราไปต่อด้วย
ทำไมต้องฆ่ากูด้วยเออมา
โอ้โหย
นี่สินะทางออกนะ
เดินเอาไอ้ปลายมาไปเอาไอ้ปลายมา
อ่ะโอเค
ไอ้ปลายกดรีตัวมาได้ปะ
เอ้า เออปลายกดดีตรงนี้
อ่ะแล้วเราไปเลยก็ได้เผื่อไอ้ปลายมันจะมากับเราเผื่อไอ้ปลายมันจะว้ามาเลย อะไรอ่ะเฮ้ย
ไหนอะ
เราขึ้นไปแล้วนะครับ
อยู่ไหน
โอ้โห เขาวงกตอีเหี้ย
อยู่ไหน
ของกดเฮีย
ตรง
มึงกด
ไป
นี้มันเขา
รีตัวมา
รีตัวมา
วงกตนี่ อาจจะมีทางหนีอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็ได้
แล้วเห็นเห็นบันไดแล้วเดินลงมาได้เลย ถ้าเห็นผีก็แปลว่าตรงนั้นแหละ
เห็นผีก็แปลว่าตรงนั้นแหละ
ก็คือไอ้ตรง
เฮ้ยบ้านใครวะเนี่ย
ก็คือไอ้ตรงไอ้โม
เออแหละมึงต้องไปเปิด generator
ว่า นี่ไง
เออ
ให้ครบ
สีเหลือง
แหละมันต้องไปเปิด
สามอัน
generator ให้ครบ
ให้ครบสามอัน
สองอันเนาะ
ให้ครบสามอัน
สามอัน
สามอัน
ดูมากับกูด้วยดิ พวกมึงต้องช่วยหาไง
กูกูจำกูจำแผนที่อยู่
กูจำกูจำแผนที่อยู่
กูไม่จำกูเดินตามสัญชาตญาณครับ
อ่า
เออ
อืม
อืม
ไม่ใช่เหรอใช่เหรอ
เอาไอ้สัตว์ generator ไอ้เหี้ย
เอาไอ้สัตว์ generator ไอ้เหี้ย
กันตอนนี้เราอยู่บนขวาเลย
ตอนนี้เราอยู่บนขวาเลย
ที่เราต้องไปคือตรงกลางเลย
ที่เราต้องไปคือตรงกลางเลย
ใช่
ใช่
กลับทางเดิมกลับทางเดิม
กลับทางเดิมกลับทางเดิม
รอรอเกิดมาถูกแล้ว
เราเราเกิดมาถูกแล้ว
เหี้ยละทางไหนละ
เหี้ยทางไหน
หักมาแล้วเนี่ย
หักมาแล้วเนี่ย
นึกถึง The Maze Runner เลย
กัน กัน
ที่
มืดจังวะ
อยู่
มืดจังวะ
เนี่ยใช่ป่ะเนี่ยใช่ป่ะ ใช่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 
เออเออใช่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 
ใช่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 เออใช่
อ่า
เสียงประตูเปิดใช่ไหมบอกกูที
เป็นอิสระแล้ว
ใช่ใช่
เย
อ่าเป็น
ใช่
้
อิสระแล้ว
อ่าเป็นอิสระแล้ว
อ่าแล้วก็เป็นไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแหมคลิปนี้อาจจะงงๆหน่อยนะครับเนื่องจากว่าเอ่อรีบหาแบบยิบลงนะครับ <laughs> ก็ขอให้สนุกเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับผมก็ก็ลิ้นพันแล้วนะครับผมนะฮะอ่าก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะจ๊ะ จุ๊มว้า